สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i am Thip นะคะ ในวันนี้นะคะทิปจะมาสอนวิธีในการลงทะเบียนรับเงิน Wallet 10,000 บาทจากทางรัฐนะคะ และก็เป็นการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนไปในตัวนะคะ เรามาเริ่มดูวิธีในการยืนยันตัวตน และก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราโหลดแอปทางรัฐมานะคะ ซึ่งในแอปนะคะก็จะขึ้นว่าเป็นแอปของทางรัฐบาลแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะขั้นตอนที่2นะคะก็ให้เราเลือกลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะคะ ให้เรากดลงไปเลยนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่3นะคะ ก็ให้เราเลือกข้อกำหนดผู้มีสิทธิ์เข้าโครงการนะคะ เราให้เราเลื่อนขึ้นไปนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่4นะคะ เป็นข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวให้เรากดยอมรับนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปนะคะ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่5นะคะ ก็ให้เราตรวจสอบข้อมูล1/3นะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะก็ให้เราใส่เลขที่บัตรประชาชนลงไป 13 หลักนะคะ จากนั้นก็ใส่เลขรหัสหลังบัตรนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดตรวจสอบข้อมูลนะคะ ต่อมานะคะขั้นตอนที่6นะคะ ก็ให้เรายืนยันดำเนินการต่อนะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะเราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ก็คือให้เรากดยืนยันดำเนินการต่อได้เลย ต่อมาขั้นตอนที่7นะคะ จะเป็นการกรอกข้อมูล2/3นะคะ ก็ให้เราใส่ชื่อนำหน้าลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายนางสาวนางนะคะ และก็กรอกชื่อภาษาไทยลงไปนะคะ จากนั้นแถวต่อมานะคะ จะเป็นนามสกุลภาษาไทยนะคะ ซึ่งชื่อนะคะก็จะเป็นไปตามบัตรประชาชนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดเป็นภาษาไทยนะคะ ตามบัตรประชาชนเช่นกันนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดดำเนินการต่อนะคะ และมาในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการสแกนใบหน้านะคะ ถ้าใครใส่หมวกใส่แว่นตาหรือว่าใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ ก็ให้เอาออกนะคะ และก็สแกนใบหน้านะคะ โดยการพยักหน้า1ครั้งนะคะ ทีนี้พอเราสแกนใบหน้าผ่านแล้วนะคะ ระบบนะคะก็จะขึ้นคำว่า รับข้อมูลการลงทะเบียนขั้นตอน 1-5 นะคะ และก็จะขึ้นคำว่า รับข้อมูลการลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็แบ็กออกมานะคะ แล้วก็มาดูหน้าแรกนะคะ หน้าแรกก็จะขึ้นว่าตรวจสอบผลการรับสิทธิ์นะคะ ซึ่งถ้าอยู่ในขั้นตอนการรับสิทธิ์นะคะ ก็จะขึ้นการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะคะ อาจจะอยู่ในลำดับที่1หรือ2 ตอนนี้ของทิปก็อยู่ในลำดับที่2แล้วนะคะ เราก็รอจนกว่าจะถึงลำดับที่5นะคะ ถ้าเราได้รับสิทธิ์ เราก็รอใช้สิทธิ์กันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ